สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาให้ดูวิธีการ อ่าเหมือนสร้างรายได้นะคะ ดูว่ามันมีกฎอะไรบ้างนะคะ เข้าไปดูกันค่ะ เพราะว่าหลายคนมาบอกมาว่าอ่าต้องมียอดวิวกี่ยอดวิวขึ้นไป แต่เราอะเป็นคนบอกว่าเป็นนาที บางท่านชอบพูดถึงยอดวิวนะคะ ว่าต้องกี่ยอดวิวขึ้นไป แต่วันนี้จะพามาดูกันจ้ะว่ายอดวิวหรือนาทีนะคะ ที่เขานับกัน อาจารย์เข้าไปดูเลย มีอยู่โฆษณาใน stream นะจ๊ะ เข้าไปที่บอร์ด dashboard มืออาชีพจ้า แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ สร้างรายได้จ้า แล้วก็เข้าไปดู ดาวก่อนอะ เข้าไปดูดาว ว่ากฎของเขามีอะไรบ้างนะคะ เพิ่มกลุ่มเป้าหมายของคุณ ก็คือว่าถ้าจะผ่านกฎนี้นะคะ ดาวนะคะ ก็คือมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนขึ้นไป ข้อที่สองก็คือมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนขึ้นไป เป็นเวลา หกสิบ วันติดต่อกัน เข้าใจไหมคะ มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนเป็นเวลา หกสิบ วันติดต่อกันนะ ภายใน หกสิบ วันเนี่ย มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน เข้าใจไหมคะ พูดนะ หวังว่าจะเข้าใจ แล้วก็อยู่อาศัยในประเทศที่มีสิทธิ์ อันนี้ก็ถูกต้อง ก็อยู่ในอาศัยที่ในประเทศที่มีสิทธิ์ ดาวนี่นะคะ ไม่ใช่โฆษณานะคะ ดาวเปรียบเสมือนพวงมาลัยที่เขามาคล้องให้เรานะคะ ถ้าเขาชอบเรา เขาถูกใจเรา เขาก็จะซื้อดาวเพื่อเอามาให้เรานะคะ เพื่อมาส่งเป็นของขวัญให้กับเรานะคะ อันนี้เป็นผู้ชมนะคะที่ให้ ไม่ใช่ทาง Facebook เป็นผู้ให้นะคะ ต่อมาเลยจ้า ต่อมาก็จะมีโบนัส อันนี้ไม่พูดถึงนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาเนาะ โฆษณาใน stream นะคะ เข้าไปดูกันจ้าว่ามีอะไรบ้าง กดเข้าไป ก็จะมีกฎของเขานะคะ ก็จะมีดังนี้จ้า อาศัยอยู่ในประเทศที่มีสิทธิ์ และอันต่อมาก็คือขยายกลุ่มเป้าหมายของคุณ คุณมีคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่ตรงกับข้อข้างล่างนี้หรือเปล่าแนวนั้นนะคะ มีผู้ติดตามจำนวน ห้าพัน คนขึ้นไปนะคะ นั่นก็ยังไม่ถึงนะคะ แล้วก็การรับชมวิดีโอแบบ on demand หรือวิดีโอแบบถ่ายทอดสดอย่างน้อย หกหมื่น นาที นี่นะคะ นาทีนะคะทุกคนไม่ใช่วิวนะคะ ต้องมีคนเนี่ยผู้ติดตามเนี่ยเข้ามาชมวิดีโอของคุณหรือว่าถ่ายทอดสดของคุณอย่างน้อยนะคะ หก หก จะหกสิบพันอีกแล้ว หกหมื่น นาทีนะคะ หกหมื่น นาที อ้าว ต่อไปก็คือคุณสามารถแชร์วิดีโอที่เข้าเกณฑ์ ห้า รายการขึ้นไป หรือถ่ายทอดสด ห้า ครั้งขึ้นไปในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา นี่เลยจ้า นี่แหละกฎมันก็มีอยู่แค่นี้ทุกคน ตกลงเป็นนาทีนะคะ ไม่ใช่เป็นวิวนะคะ ฉะนั้นพยายามสร้างคลิปที่ดีและมีคุณภาพนะคะ เขาจะได้แบบว่าเข้ามาดูหรือว่าความหรรษาก็ได้นะคะ ไม่ต้องมาโอ้โหมานั่งหลักการโป๊ะเป๊ะมากมายนะคะ ทุกคน หลักการบางทีก็ดี แต่บางทีก็ไม่จำเป็น ต้องดูว่าเราถนัดอะไรด้วย แล้วก็ผู้ชมเนี่ยชอบผู้ชมที่เขามาติดตามเราเนี่ย เขาชอบแนวไหน แนวนั้นนะคะ ทำคลิปให้ตรงตามกับตลาดที่เราวางไว้แค่นั้นเอง ก็คือว่าความต้องการของผู้ชมนะคะ นานาถึงเน้นนักเน้นหนานะคะว่าการให้คนเขามาติดต่อเอ้มาเป็นผู้ติดตามเราเนี่ย เราต้องไปเป็นไปในแนวทางเดียวกัน มันถึงจะแบบว่าเขาจะได้มาดูคลิปของเราอย่างแท้จริงแนวนั้นนะคะ เอาจ้ะเข้าไปดูในเพจของนานานะคะ Nana in Sweden เข้าไปเลยจ้า แล้วก็เข้าไปดูใน dashboard นะคะ ดู dashboard เลยจ้า แล้วก็การสร้างรายได้ ตอนนี้นานาเหลือแค่ตัวเดียวนะคะ ที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ ก็คือโฆษณาในวิดีโอถ่ายทอดสด กดเข้าไปดูเลยจ้ะกดเข้าไปดูเสร็จปุ๊บ เขามีเกณฑ์อะไรบ้าง หนึ่ง อาศัยอยู่ในประเทศที่มีสิทธิ์ สอง ขยายกลุ่มเป้าหมายของคุณ ตามจำนวน อ่ะ จำนวนคนที่ติดตามมาต้องหมื่นหนึ่งขึ้นไป อ่ะ ผ่านแล้ว ในช่วง หกสิบ วันนะคะ หกสิบ วันนะคะ ที่ผ่านมา เข้าใจไหมคะ ก็คือว่าเขาจะนับแบบอัปเดตนะคะ หกสิบ วันที่ผ่านมาเนี่ย คุณจำเป็นต้องมีผู้ชมวิดีโอ on demand การถ่ายทอดสด และการถ่ายทอดสดที่จบไปแล้ว รวมกันถึง หกแสน นาที เห็นไหม บอกนาทีอีกแล้วอ่ะ เขาไม่ได้บอกวิว ฉะนั้น ไปเอามาจากไหน <laughs> วิว นาทีรวมถึงจำนวนนาทีที่เล่นซ้ำนะคะ แต่ไม่รวมเวลาในการรับชมที่ได้รับการโปรโมทโพสต์ข้าม หรือได้รับสปอนเซอร์ เข้าใจไหมคะทุกคน ก็คือว่าเขาจะไม่นับให้นะ ถ้าคุณมีสปอนเซอร์ หรือว่าคุณจะเป็นแบบว่าโพสต์ข้ามๆแนวนั้นนะ แบบเหมือนปาดหน้าจอดูเฉยๆนะ เขาก็ไม่ ไม่นับแล้วก็การโปรโมทโพสต์ ถ้าใครลงโฆษณากับโพสต์นั้นๆนะคะ คุณจะไม่ได้รับการนับแต้มนาที นั่นแหละจ้ะคือความหมายของเขานะคะ แล้วก็อีกด่านหนึ่งก็คือจำนวนนาทีที่รับชมอย่างน้อย หกหมื่น นาที จากจำนวนรวมที่เข้าเกณฑ์ หกแสน นาที นาทีอีกแล้วเห็นไหมในช่วง หกสิบ วันที่ผ่านมาต้องเป็น ต้องเป็นการรับชมวิดีโอถ่ายทอดสด เห็นไหม หกหมื่นเหมือนเดิมนะคะ นาทีนะคะทุกคนนาที แล้วก็คุณจะได้แชร์วิดีโอ อันสุดท้ายเนี่ย คุณจะได้แชร์วิดีโอที่เข้าเกณฑ์ สาม รายการขึ้นไป หรือการถ่ายทอดสด สาม ครั้งขึ้นไปในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา ฉะนั้นทุกคนพยายามทำให้คนดูเนี่ยสนใจคลิปคลิปของเราให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าบางคนอย่างเงี้ยดูหนึ่งนาหนึ่งวินาทีปัดผ่าน บางคนดูสามวินาทีปัดผ่าน เข้าใจไหมคะ ก็มันก็เป็นแค่สี่วินาที และกี่ยอดวิวคุณถึงจะตามขึ้นมาถึงหกแสนอย่างเงี้ย หรือว่าหกหมื่น ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องคิดนะคะในการทำคลิปเนาะ ก็ทำคลิปที่สนุกดีมีประโยชน์หรือว่าอะไรต่างๆที่แบบว่าคนดูน่าสนใจ หรือว่าเรียกร้องให้แอดออกแนวว่าเหมือนเขาทำคลิปให้แบบว่าคนเขาอยากจะเข้ามาติดตามเราอย่างเงี้ย หรืออยากจะเข้ามาชมทำให้มันน่าสนใจมากขึ้นแนวนั้นนะคะ อาจจะให้ความรู้ อาจจะให้ความสนุก อาจจะกินอย่างเงี้ย แนวนั้นนะคะ หรือว่าพาไปทำกับข้าว พาไปทำสวน พาไปปลูกผัก พาไปเที่ยว ไปอยู่อาศัยในโรงแรมแนวนั้น อย่างนี้ก็ ก็แบบว่าเหมือนทำให้มันเพลิดเพลินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเนาะในการสร้างรายได้แต่ละครั้งว่าเราควรที่จะเพ่งเล็งไปตรงไหนมากที่สุดนะคะ ก็ไปคิดและพิจารณาดูกันเนาะ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้ละจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาติดตามและรับฟังจ้า